นี่จะช่วยย่ายก่อน
สวัสดีน้องบีม
ค่ะ
หลานสาวท่านผู้ชม น้องบีม แอดมินบีม
ค่ะ
มันเป็นลูกมือเจ๊นะคะ
บ่ซอยเจ๊ตำบ่บีม
อย่าคืด
เจ๊ทำอร่อยค่ะ เป็นลูกมือ ลูกมือเติมผง
เจ๊
เอาของชูรสมาย่าย
บีม ตำแซ่บบ่ตำบักหุ่ง
ตำอร่อยค่ะ เพราะ
บีมก็ตำอร่อย
เพราะว่าใส่ เพราะว่าเน้นแป้งนัวนะคะ เจ๊ สูตรเจ๊
ไปเอาชูรสให้แม่หน่อย
สูตรเจ๊นี่ซองละ 10 บาทใส่เทื่อเดียวดิบีม
ใช่ค่ะ คนอะไรหมดไอ้ผงชูรสวันละซองนะคะเจ๊
สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ
เจ๊ค่ะ
คืนวันที่ 31 ตุลาคม 2568 นะครับ น้องบีม หลานสาว เปิ้นมาเล่นนำ
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม อยู่ครัวบ่ลงโปงเปง ครัวบ้านเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม เข้ามาก็ได้ยินเสียงครกเสียงสากแล้วเนาะเจเนาะ
ค่ะ
สวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีเจ๊ปากแดง
ค่ะ
ในจานยังนะเจ๊
ปลาทูน้อย
ปลาทูพี่น้อง โตส่ำนี้ปิ้งกินกับตำถั่ว คุณนะ ถั่วหยังเจ๊เนี่ย
ถั่วปี
ถั่วปี
ตำให้แหลกก่อนได้บ่าวเฒ่า
เจ๊แล้วตำถั่วปีแล้วพี่น้องเด้อมื้อนี้
ใส่บักกอก
ใส่บักกอกพี่น้อง บักกอกนี่จะกลมกล่อมนะเจ๊เนาะ
แม่น
เมนูส่ำนี้บ่เจ๊มื้อนี้
ก็มีต้มไข่อยู่
มีต้มไข่
นั่นข้างหลัง
ท่านผู้ชม
ต้มไปแล้ว
แต่นี่ก็บ่หมดดอกพี่น้อง
บ่เบิด
นะครับ เมนูตำ บีมบ่โชว์ฝีมือบ่บีม
นี่ค่ะ ฝีมือนะคะ
ของแซ่บพี่น้อง
ของเจ๊นะคะ
เอาตะหลิวมาให้ยายเนี่ย
นี่แหละสูตรแซ่บของเจ๊บีม
ใช่ค่ะ
เจ๊แล้วขาดนี่บ่ได้เด้ฝีมือเรา
นี่ก็สั่นก็บ่ไปถึงท่า
อยู่ครัวบ่ลงโปงเปงครัวบ้านเจลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อ
ไม่มีค่ะ
นะครับ
อันนั้นแหละมาเลย เติมนวดแหละ
เติมนวดแล้วป่ะเจ๊
เนียน นี่ก็ได้ค่ะ
ใส่ใบ FC เห็นเล่นปะ
ยันมีรอบสองอยู่
ปะ
สูตรเจ๊ต้องนี่นะบีมนะ สูตรเจ๊ต้องหนักแน่
แมน
หนักหน่อยนะคะ ผงวิเศษ
มักไผมักมันได้อพี่น้องเด้อนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเพิ่นว่า บ่ใส่บ่แซ่บเลย
บ่ใส่บ่แซ่บเลย อู้ย
แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง โอ้ หอมเลยนะเจ๊เนาะ
กินบักถั่ว
หอมบักกอกตำถั่วปีท่านผู้ชม
เดี๋ยวเจ๊ซิมกันเด้อ
ตำถั่วปีกับปิ้งปลาทูเท่านี้ เท่านี้ แล้วก็เจ๊แล้วว่าแล้วมีต้มไข่ นี่พี่น้อง ต้มไข่กินนำซ้ำนี่นะครับ ซ้ำนี่
มะนาวใส่นิดนึงไหม หรือว่าใส่มะกอกอีกบ่
ฝีมือเจ๊
มักเปรี้ยวดอก
บ่ต้องห่วง บ่ต้องเปรี้ยวหลายเจ๊ คืนนี้นะครับท่านผู้ชม คืนนี้บ่าวเฒ่าจะพา FC พาท่านผู้ชมครับ มารับชมนะครับ เซียนโอเล่เด้อพี่น้องเด้อ
แล้วค่ะพี่บีม
นะครับ เซียนโอเล่นะครับ มานี่แหละพี่น้อง มาโค้งสุดท้ายเลยนะครับ เพิ่นว่าลงให้ FC นะครับ ให้ได้เบิ่งให้ได้เห็นแน่นะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ จังไปฟังไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เซียนโอเล่นะครับ
เสร็จแล้ว
โอ้ ค่ะ หอม
หอมมะกอกเนาะ
หอมมะกอกเนาะเจเนาะ
แม่น
กินกับปิ้งปลาทูกับต้มไข่ท่านผู้ชม เมนูส่ำนี้ เมนูส่ำนี้
น้ำลายหก
เป็นไงเจรสชาติ
แซ่บ บักถั่วปีแซ่บ
ซิมมาบ่บีม
เสร็จแล้วค่ะน้องบีม
หอม
อาจารย์ไปเสิร์ฟ
ยกไปเลยบีม
หนูยกไปเลย เสิร์ฟก็เป็นแต่แซ่บเนาะ
<laughs> ท่านผู้ชม จังไปชมไปฟังนำกันได้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกตอนกินเนาะเจเนาะ
ค่ะ
นะครับ เซียนโอเล่นะครับท่านผู้ชม นี่ละเพิ่นมาโค้งสุดท้ายเลย
ค่ะ
นะครับ เพิ่นมาลงให้ FC ได้เบิ่งได้เห็นแน่ ถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ หรือจะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เอานะครับ จังไปชมไปฟังนำกัน สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ 31 ตุลาคม 2568 จะพา FC พาท่านผู้ชมครับ มารับชมเซียนโอเล่นะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เวลาตอนนี้จะ 3 ทุ่มแล้วนะครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ มาฟังมาชมนำกันนะครับ มาโค้งสุดท้ายนะครับ เซียนโอเล่เพิ่นว่าลงให้ FC ได้เห็นได้เบิ่งไว้แน่นะครับผม หาเพิ่นมัก หาเพิ่นชอบ ท่านผู้ชมหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ เอามาฟังมาชมนำกัน สวัสดีครับเซียนโอเล่ครับ
ครับผม สวัสดีครับผม
ครับ มาโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ
ครับผม
เอานะ เพิ่นว่าลงให้ FC แน่เด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า เอาเลยครับ
ครับผม เลขหลักก็มีสามตัวครับผม มี 2
เด่นแม่นบ่ครับผม
ครับผม
ครับ 2
ครับ มี 2 แล้วก็ 4 ครับ
2 4
แล้วก็ 8 ครับ
8 ครับ
จับคู่สองตัวครับ
ครับ
จะมี 21
21
32
32
42
42
43
43
82
82
83
83 ครับ
ครับ วงกลมให้โตเด่นนะครับ ที่ 42
วงกลม 42 ครับ
42 กับ 43 ครับผม
วงกลม 42 กับ 43
ครับผม
ตัวรองคู่ใดครับ ตัวรองเนี่ย
ตัวรองนี่คือ 21 กับ 32 ครับ
21 กับ 32 นะครับ
ครับ ครับผม
เด่น 2 4 8 นี่ตัวไหนเด่นกว่ากัน
เด่นไปที่เลข 4 ครับผม
เด่นไปที่ 4 นะครับ
ครับ ครับผม
เป็นชุดบนล่างมันไหมครับ
ครับ ชุดบนล่างครับผม
ท่านผู้ชมนะครับผม เซียนโอเล่นะครับ มาโค้งสุดท้ายเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เน้นซ้ำนี่
ครับผม แล้วก็มีชุดโตกันก็คือ 82 กับ 83 ครับผม
ครับ
แล้วก็มีชุดสามตัวครับผม
สามตัวครับ
ครับ ก็มี 842
842
843
843
812
812 ตัว 12 นี่บ่เป็น 21 บ่เป็น 812
ครับ 812 ครับ
812 นะครับ
ครับ
สามตัวมีสามชุด
ครับผม
เน้นชุดใดครับ
เน้นไปที่ 842 ครับ 843 ครับผม
842 กับ 843
ครับผม
เอานะครับท่านผู้ชม นะครับ หามักหาชอบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ ชุดสามตัวนะครับ 842 843 812 นะครับ ชุดสามตัวเฮากับถ้ามักถ้าชอบพี่น้อง ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้ เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่นะครับ เพิ่นว่าลงให้เอฟซีให้ได้เด้อว่าซั่น นะครับ ลงให้ได้
ครับ ครับผม เพราะว่างวดที่แล้วบ่ได้ลงครับ
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วบ่ได้ลงท่านผู้ชม เพิ่นว่าเดินดีอยู่ ก็เลยว่าเอ้า บ่เป็นหยังนะครับ เพิ่นก็เลยย้ำว่างวดนี้ลงให้เอฟซีให้ได้ แม่นบ่ครับ
ครับผม ครับ ครับ
เอามาเบิ่งมาชมนำกันนะครับ เซียนโอเล่นะครับท่านผู้ชม 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เป็นแนวทางเด้อนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบ ถูกใจตรงใจจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งไว้ซื่อๆนี่แหละนะครับ เด่นนะครับ งวดนี้ เด่นเพิ่นจะมีสามตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เด่น 248 นะครับ เด่น 248 นะครับ ถ้าผู้ใดมักเด่นตัวเดียวก็คือเด่น 4 นะครับ เพิ่นจับคู่มาให้ 21 32 42 43 82 83 นะครับ เพิ่นเน้นให้คักๆคือ 42 กับ 43 นะครับ ตัวรอง 21 กับ 32 นะครับ ตัวกัน 82 83 นะครับ ตัวเน้นนี่เพิ่นว่าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับ 42 กับ 43 นี่นะครับ หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ ชุด 3 ตัว 842 843 812 นะครับ ชุด 3 ตัวนี่ก็หาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชม เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือหาเฮาได้โชครางวัลใหญ่นะพี่น้องเนาะ นะครับ เพิ่นเน้น 842 843 นะครับ 812 นี่ก็เป็นตัวรองนะครับ 1221 นี่ก็กลับตัวไว้นำแม่นบ่ครับ
ครับผม
กลับตัวไว้นำท่านผู้ชม มักคักๆ 42 กับ 43
ครับผม
ตัวที่เพิ่นเน้นได้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม เซียนโอเล่นะครับผม เอานะครับท่านผู้ชม เซียนโอเล่นะครับ มาโค้งสุดท้ายนะครับผม เพิ่นก็ย้ำบ่าวเฒ่าว่าลงให้เอฟซี ให้ท่านผู้ชม ให้ได้เบิ่งให้ได้เห็นเพิ่นว่าเนาะครับ เน้นชุดนี้แล้วบ่ครับเซียนโอเล่
ครับผม
ครับ เซียนโอเล่มักตัวไหน
มักเนี่ยก็คือ 42 กับ 43 เนี่ยครับ
42 43 ตัวเน้นให้เลย
ครับ
เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนเซียนโอเล่ส่ำนี้ครับผม
ครับผม
ครับ ขอบคุณเซียนโอเล่ครับ
ครับ ให้เอฟซีแฟนคลับโชคดีทุกคนเด้อครับผม
ครับ ขอบคุณครับเซียนโอเล่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอานะครับท่านผู้ชม เซียนโอเล่นะครับ บ่าวเฒ่าก็ขอบคุณเซียนโอเล่นะครับผม ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับ เลขคำนวณแน่ เลขธูป เลขฝันท่านผู้ชมนะ เป็นแนวทาง ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบ บ่เป็นหยังพี่น้อง เบิ่งซื่อๆเฮานี่แหละนะครับผม งวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มีนะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นก็อยากให้ถูกท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าไม่มีใครรู้นะครับว่าจะออกตัวไหนนะครับผม บ่าวเฒ่าขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกท่านครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้โชคให้หมาน ให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวยนะ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ